สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์ ทับหลังศิลาโบราณวัตถุล้ำค่าของไทยซึ่งถูกลักลอบนำไปจากปราสาทหินเขาพนมรุ้ง จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นเวลาเกือบ สามสิบ ปีกลับคืนสู่ไทยอีกครั้ง โบราณวัตถุชิ้นนี้เป็นประติมากรรมศิลาจำหลักบนทับหลังประตูของปรางพระประธานด้านทิศตะวันออกของปราสาทหินพนมรุ้ง โบราณวัตถุชิ้นนี้คุณมานิตวัลลิโพดม ภัณฑารักษ์พิเศษแห่งกรมศิลปากร ได้สำรวจและบันทึกภาพไว้เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ปรากฏว่าทับหลังชิ้นนี้นั้นหักออกเป็นสองท่อน ตกอยู่ที่เชิงประตูปรางพระประธาน และต่อมาทับหลังทั้งสองชิ้นได้สูญหายไปอย่างไร้ร่องรอย จนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด จึงได้พบทับหลังชิ้นนี้ขนาดหนึ่งในสามของด้านขวาที่ร้านขายของเก่าแห่งหนึ่ง กรมศิลปากรได้ยึดเก็บมารักษาไว้ แล้วนำไปประดับไว้ที่เดิม เมื่อมีการซ่อมปราสาทแต่ยังขาดชิ้นส่วนของทับหลังที่เหลืออีกสองส่วน ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ไปพบทับหลังส่วนที่เหลือ ซึ่งเป็นรูปนารายณ์บรรทมสินธุ์ที่สถาบันศิลปะชิคาโก ประเทศสหรัฐอเมริกาโดยบังเอิญ จึงแจ้งให้กรมศิลปากรทราบ จนเกิดการเรียกร้องจนผู้ครอบครองยอมคืนให้ในที่สุดค่ะ